ตลาดหุ้นไทยช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนว่ายังคงมีปัจจัยลบกดดันอยู่กรอบของการเคลื่อนไหวเส้นเด็กไทยไซด์เวย์นะคะแล้วก็วอลุ่มการซื้อขายดูเหมือนว่าจะน้อยลงไปทุกทีค่ะ เพราะฉะนั้นปรับกลยุทธ์ไปพร้อมๆกันค่ะ อยู่ในรายการกับเราแล้วนะคะผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบลเอเชียพลัสนะคะคุณประกิตสิริวัฒนเกตุค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณประกิตครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดูทรงจากตลาดหุ้นบ้านเราแล้วนะฮะแล้วก็ปัจจัยต่างๆที่จะมีเข้ามานะครับทั้งต่างประเทศแล้วก็ปัจจัยการเมืองในประเทศ
อืม ครับ ครับ ครับ
ดูแล้วทิศทางของหุ้นไทยโดยเฉพาะสัปดาห์นี้จะเป็นไงฮะ
ก็ตาขวากระตุก
<laughs> กระตุกเลยฮะ
ขวาร้ายซ้ายดี
เออขวาร้ายซ้ายดี คือกระตุกกระตุกจริงๆเลยนะครับ คือเรื่องการเมือง ถ้าเกิดไม่มีเรื่องการเมืองนี่ โอ้โห ป่านนี้นี่หุ้นไทยสบายใจเฉิบไปเฉลิวไปแล้ว
ฉลิวเลยใช่ไหมคะ
อืม
เมื่อตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะครับแต่พอมีประเด็นการเมืองเนี่ย
ครับ
แม้ว่าดัชนีต่างประเทศจะดี
อืม
นะครับ แม้ว่าเราจะมีเรื่องการประกาศผลประกอบการ แต่ว่าอย่างที่เราเห็นมูลค่าการซื้อขายหายไป นั่นมันสะท้อนถึงความไม่มั่นใจ
ครับ
นะครับ พอสะท้อนถึงความไม่มั่นใจปุ๊บเนี่ยแรงซื้อก็ไม่ค่อยมีไอ้ที่เข้ามาเป็นวอลลุ่มอยู่ทุกวันนี้ก็กลายเป็นว่าซื้อเช้าขายบ่ายที่เราเห็นเมื่อวาน
อืม อืม
บวกตอนเช้าเจ็ดจุดกว่านะครับ
ค่ะ
ตอนบ่ายปุ๊บตู้มเป็นลบสิบอาจจะดีขึ้นมาเป็นปิดลบห้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
อืมแต่ว่าวันนี้บ้านเราเปิดมาลบเลย แล้วก็ดูเหมือนว่าฟื้นมายืนในแดนบวกได้นี่
ก็ยังไว้วางใจไม่ได้
ค่ะ
อาการคล้ายกับเมื่อวานนะครับคือมูลค่าการซื้อขายน้อย
อืม
น้อยมากจริงๆ ก็น้อยประมาณอยู่ในโซนที่เรียกว่าน้อยที่สุดในรอบประมาณสามเดือนนะครับ
ครับ
อาจจะดีกว่าเมื่อวานนิดนึง
อืม
นะครับ ดีกว่าเมื่อวานแต่สุดท้ายจบท้ายวันก็คงไม่แตกต่างกันมากแค่ สองหมื่น กว่าล้านปิ่ม
ค่ะตอนนี้นี่เราให้น้ำหนักเรื่องของปัจจัยภายในเป็นหลักเลย
อืมอืม
เอฟ โอ เอ็ม ซี ไม่มีน้ำหนักเลยเหรอคะ
เอฟ โอ เอ็ม ซี คือมันเป็นที่คาดหมายได้อยู่แล้วว่าเขาคงคงขนาด
ค่ะ
คิว อี
อืม
นะครับ แล้วก็อาจจะต่อเนื่องไปถึง งวดหน้า แล้วก็ไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งเอาตอนไตรมาสแรกของปีหน้า แต่โดยส่วนใหญ่คือเขามองว่าน่าจะไปลดขนาดเริ่มตั้งแต่ในช่วงประมาณปลายไตรมาสแรกของปีหน้า
ครับครับ อืม
เพราะฉะนั้นต่อให้ เอฟ โอ เอ็ม ซี ออกมาเนี่ย ถ้าไม่มีสัญญาณ ว่าจะคงขนาด คิว อี แบบยืดยาวเนี่ย ผมว่าตลาดก็จะมี
ครับ
sell on fact ได้
อืมอืม
ยกเว้นว่าเขามีสัญญาณพิเศษนะ สัญญาณพิเศษเช่น
อืม
โอ้โห ฉันจะคงไปอีกนานอย่างเงี้ย
อืม
โอเคอันนั้นตลาดอาจจะค่อนข้างเซอร์ไพรส์
ค่ะ
ครับ
แต่คิดว่าคงไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์
เออ
อ่าส่วนปัจจัยการเมืองในประเทศโดยเฉพาะที่จะร้อนแรงในช่วงไม่กี่วันนี้
ครับ ครับโอ้ร้อนร้อนร้อน
นะฮะ ดูดูดูแล้วเป็นไงบ้างประเมินยังไงบ้าง
ร้อนมาก
ค่ะ
สุดๆ นะครับ ก็
คุณประยุทธ์ใช่ไหมคะที่มีการเสนอ
ใช่ ก็คือเอ่อเรื่องของร่างนิรโทษ ฉบับแก้ไขจากฉบับของคุณวรชัย
ครับ
จากกลางซอยเป็นสุดโต่งสุดซอยไปเลยนะครับ
สุดซอย
ก็คือล้างผิดให้ทุกคนไปเลย
อืม
นะครับ ก็ประเด็นสำคัญของร่างกฎหมายฉบับนี้ก็อย่างเช่นคดีของที่คตส
ครับ
ล้างนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการ การเมืองนะครับ การชุมนุมทางการเมืองล้างนะครับ โดยไอเดียสองอันนี้ ผมว่ามันแรงนะ โดยเฉพาะในส่วนของกตสเนี่ย
ค่ะ
โห มันมีที่ศาลพิจารณา พิพากษาหรือว่ามีคำตัดสินออกไปแล้วเนี่ย
ครับ อืมอืม
โอ้ห้าประมาณ ห้าหก คดีละ
อืม
ไหนยังต้องมีที่อยู่ระหว่างการไต่สวนของศาลไหนต้องมีอยู่ระหว่างการไต่สวนของปปชโอ้โห
ครับ
มันร้อนไง
ค่ะ
อืม
ใครจะไปยอมใช่ไหมฝั่งตรงข้ามเขาก็คงไม่ยอมก็คงต้องมีการชุมนุมกันเกิดขึ้น
วุ่นวายอีกแล้ว
อืม
ก็ก็มีโอกาสวุ่นวายนะรอบนี้น่าน่าจะน่าจะวุ่นวายพอสมควรแล้วล่าสุดก็ปรากฏว่ามีการเร่งเกมถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะเมื่อวานอ่ะมติของคณะกรรมาธิการก็เตรียมยื่นให้กับสภาเตรียมยื่นให้กับประธานสภานะครับซึ่งวันนี้ก็แน่นอนได้ได้วันที่มาแล้วว่าจะเข้าพิจารณาในวาระสองกับวันที่สามสิบเอ็ดนี้
อือฮึ
นะครับเดี๋ยวบ่ายนี้พรรคเพื่อไทยไม่ต้องเดาเลย ก็ต้องมีมติรับเรื่องของร่างกฎหมายนี้อยู่แล้วนะครับเสียงโหวตคงไม่แตก
ค่ะ
ครับ
เอ่อถ้าหากว่าผลักดันเข้าสู่วาระสองในช่วงวันสองวันนี้ภาพของตลาดหุ้นไทยเป็นยังไงคะ
นะครับ มันก็คิดว่าขึ้นยากอะอย่างแรกขึ้นยาก
ขึ้นยาก
ครับ
นะครับขึ้นยากขึ้นยากขึ้นยากมากแล้วก็ก็จะมีอารมณ์ข่าวเข้ามากระแทกในระหว่างวันเยอะแต่ว่าถามว่าจะลงหนักไหมคงไม่เพราะว่าการที่ตลาดจะลงหนักได้ต้องเป็นกระแสเงินทุนไหลออก
อืม
อืม
นะครับกระแสเงินทุนไหลออกปุ๊บเนี่ย
อือฮึ
โอเคตลาดอาจจะลดลงแต่ว่าตอนนี้เราเห็นได้ว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยเน้นอยู่เฉยๆไม่ซื้อแล้วก็ไม่
ครับ
ค่ะ
ขายแปลว่าเราจะสั่นไหวไปกับการเคลื่อนไหวของนักลงทุนรายย่อยในประเทศหรือพวกบัญชีซื้อขายเพื่อบริษัทหลักทรัพย์
อือฮึ ครับ
นะครับซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยน่ากลัวมีโฮหุ้นไว้อยู่ค่อนข้างเยอะซื้อไว้ตั้งแต่ยี่สิบแปดสิงหาจนถึงปัจจุบันตอนนี้ก็ยังเหลือๆเกือบเกือบหมื่นล้าน
อืม
ค่ะแล้วถ้า
อืม
กระแทกทีนึงก็อย่างที่เราเห็นเมื่อวาน
กระแทกทีหนึ่ง
บุ๊บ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 
รอบนี้จะหลุด
ก็อาจจะ
หนึ่งพันสี่ร้อย จุดไหมฮะ
ก็คิดว่าคงไม่
คงไม่นะ
อ่า
คงไม่ภาวนายกยกเว้นว่ายกเว้นว่าเราจะมีชุมนุมยืดเยื้อโหด
ภาวนา อ่าค่ะ
โหดโหดแบบเมื่อห้าครั้งก่อนหน้านี้นะครับในรอบ
อืม
เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการชุมนุมใหญ่ๆเนี่ยอยู่ประมาณห้าครั้ง
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งแต่ละครั้งก็เอฟเฟกต์ต่อเซ็ตเยอะ
เป็นยังไงบ้างคะสถิติ
อันนั้นก็คือการชุมนุมใหญ่ๆถ้าถ้ามันมีครั้งแรกก็การประท้วงขับไล่
ค่ะ
ครับ
พันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรครั้งแรกเลย
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
นะครับ
ช่วงนั้น
ใช่ช่วงเวลานั้นอ่ะต่อเนื่องมาโดยการเรื่องอะไรครับยึดทำเนียบการชุมนุมยึดทำเนียบนะครับและต่อเนื่องมาด้วยการชุมนุมยึดสนามบิน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่าต่อเนื่องมาด้วยการชุมนุมต่อต้าน
ค่ะ
ของฝั่งเสื้อแดงนะครับต่อต้านคุณอภิสิทธิ์รอบแรกแล้วก็มานปชในครั้งที่ห้า
อืม ครับ
ชุมนุมใหญ่ๆอยู่ประมาณห้าครั้ง
อืม
ซึ่งถ้าเรามาแยกย่อยดูเอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นกับตลาดเนี่ย
อือฮึ
ค่ะ
เช่นยกตัวอย่างครั้งแรกเนี่ยการประท้วงขับไล่ ครั้งแรกออกพันตำรวจโทดรทักษิณครั้งแรกเนี่ยเราลองดูกันนะฮะเอฟ
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
เฟกต์
ช่วงนั้นนี่ โอ้โห เซ็ตผันผวนมากเลยนะ
ผันผวนมากครั้งแรกเนี่ยถ้าเราสังเกตก็คือก่อนการชุมนุมสามสิบวันเนี่ยก็ลดลงมาแล้วประมาณเกือบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับระหว่างชุมนุมอาจจะมีการปรับเพิ่มนิดหน่อยนะครับแต่อาจจะมีปรับเพิ่มนิดหน่อยแต่สุดท้ายหลังการชุมนุมก็ยังปรับลดลงอยู่นะครับเพราะว่ามันไม่จบง่ายๆมันมีต่อเนื่องนะครับอ่าอันนี้ครั้งแรกครั้งแรกนะครับ
อ๋อ ครับ อืมอันนี้ครั้งแรกนะ
พอมาครั้งที่สองก็มีเรื่องของการยึด ยึดทำเนียบ
อือฮึ
นะครับพอยึดทำเนียบอันนี้โหดหน่อย
โอ้โห
นะครับก็
ร่วงลงหนักเลย
ก่อนชุมนุมสามสิบวันก็ลงไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า
ดูระหว่างชุมนุมลงมายี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ระหว่างชุมนุมนี่ลงไปยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันต้องรวมเอฟเฟกต์ระหว่างชุมนุมเนี่ยมันพอดีช่วงนั้นมันมีเรื่อง
ครับ
hamburger crisis ด้วย
อ๋ออ๋อก็
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่านั้นก็โดนเอฟเฟกต์ผลกระทบไป
สองสองกรณีเลย
นะครับอ่า
สองเด้งเลยนะคะ
นะฮะอันนี้คือกลุ่มเสื้อเหลืองใช่ไหมฮะตอนนี้อ่า
กลุ่มเสื้อเหลือง
ค่ะ
อ่า
ครั้งแรกก็เสื้อเหลืองครั้งที่สองก็เสื้อเหลืองนะครับหลังชุมนุมก็ยังลดลงอยู่เพราะมันมีเรื่องของ
ครับ อืม
hamburger crisis
ครับ
นะครับต่อเนื่องมาอ่าเรื่องของช่วงนั้นพอ hamburger crisis เริ่มลงเยอะไปอ่าเราก็มาเรื่องของยึดสนามบิน
อือฮึ
นะครับก่อนยึดเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าลดลงไปเป็นสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่หลังจากชุมนุมเสร็จเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนรัฐบาลเรียบร้อยถ้ายังจำได้คือยึดเสร็จแล้วก็มีการเปลี่ยนเปลี่ยนฟอร์มรัฐบาลเกิดขึ้นนะครับอ่าหุ้นก็จะมีการฟื้นตัวค่อนข้างโดดเด่น
ครับ อืม ครับ อืม
ค่ะ
นะครับอ่า
เริ่มเขียวๆบ้างแล้วนะคะ
อ่าอันนี้ก็ยังเป็นเสื้อเหลืองสาม
อืม
เสื้อเหลืองอยู่
ครั้งแรกเสื้อเหลืองสังเกตนะครับ
อืมอืมอืม
อ่าครั้งที่สองครั้งที่สี่เนี่ยปรากฏว่าเป็นความไม่สงบทางด้านการเมืองครั้งแรกที่มีการปิดถนนนะครับอ่ากลุ่มเสื้อแดงเอาแท็กซี่มาจอดเริ่มต้นต้นแท็กซี่
อืม
ค่ะ
จอดที่อนุสาวรีย์ชัยนะครับอ่าสังเกตเขียวตลอด
ครับ อ้าวเขียวตลอดเพราะอะไรฮะ
ทั้ง ทั้งก่อนชุมนุมระหว่างชุมนุมเพราะอะไรเพราะว่าทุกคนเชื่อว่าจบเร็วไง
เพราะอะไรฮะ
คนไทยชินแล้วหรือเปล่า
ใช่
นักลงทุน
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลเป็นรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์
ค่ะ
อืม
เชื่อว่ามี backup ดี
อืม
ม็อบเดี๋ยวจบเร็วนะ
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็จบเร็วจริงๆพอจบเร็วปุ๊บหุ้นพุ่งปุ๊บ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 
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับอ่าอ่าต่อมาครั้งสุดท้ายนะครับการชุมนุมใหญ่โดยกลุ่มนปชนะครับกลุ่มนปช
ส่วนใหญ่ก็บวกนะใช่ไหมฮะ
กลุ่มนปชก็ยังบวกก็เราเชื่อมั่นใน
เออ
backup ของรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ว่า
ค่ะ
อ๋อ
แข็งแกร่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
คุณก็ยังบวกได้อยู่เป็นที่น่าสังเกตว่าสามครั้งแรกเสื้อเหลือง อ่ะให้แยกจำพวกนะครับสอง
แดง
อืม
ครั้งหลังเป็นแดง
แดง
นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าชุมนุมโดยเสื้อเหลืองหุ้นลง
ค่ะ
ถ้าชุมนุมโดยเสื้อแดงหุ้นขึ้น
หุ้นขึ้น อ้าว แล้วคราวนี้ล่ะ
ครั้งนี้ก็แสดงว่า กลุ่มคนที่อาจจะไม่ใช่เสื้อแดงจะมีการออกมาชุมนุมกันอย่างปัจจุบันที่เห็นอยู่
โอ้โห เมื่อเช้าก็ อ่านในคมชัดลึก
อ่า
โอ้กี่กลุ่มก็ไม่รู้เตรียมชุมนุมเยอะมากเยอะมากเพราะว่าไฮไลท์ก็คือ
อืมอืมเยอะมาก ครับ
โอ้มันมันกระทบเยอะนะ
ค่ะ
อืม
ร่างกฎหมายฉบับไอ้นิรโทษเนี่ยโอเคผู้ชุมนุมทางด้านการเมืองทุกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแกนนำหรือผู้ร่วมชุมนุมอ่าล้างไป
ครับ อืม
มันมีอีกไฮไลท์หนึ่งก็คือคดีที่ดำเนินการโดยคตสไง
ค่ะ
ครับ
ไอ้ตรงนี้เรียกแขกได้เยอะมาก
อืม
อืม
ที่จะมีการคืนเงินด้วยใช่ไหมฮะ
อันแรก ถูกต้องอันแรกอันแรกอันแรกก็โอเคเรียกแขกละ
อืม
ค่ะ
เรียกแขกอ่ะแนวร่วมของแสดงบางส่วนก็จะไปอยู่ที่อันแรกแต่ถ้าเรื่องของคตสนี่โอ้โหเรียกแขกใครจะไปยอม
ครับ อืม
ใช่ไหมครับมันคือแกล้งกฎหมายหมดเลยเพราะนั้นภาพก็ค่อนข้างที่จะ
เพราะฉะนั้นภาพ
น่าติดตาม
น่าติดตาม
น่าติดตามมีโอกาสลบสูงมากกว่าบวก
ผมก็ไม่ใช่เซียนการเมืองไง
เออ
<laughs> เอาก็ดูจากสถิติที่ผ่านมา
แต่แต่ถ้าดูจากสถิติแล้วก็ไม่เป็นมงคล
<laughs> ไม่เป็นมงคล
ค่ะ
แล้วครั้งนี้ก็โอ้โหออกตัวค่อนข้างแรง
เท่าไหร่
set zero เลยอ่านใน Post Today เมื่อสัปดาห์ก่อนก็
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ค่อนข้างให้น้ำหนักว่าเอาจริง
อืม
แต่มันก็มี ที่เรื่องที่น่าสังเกตว่าสมัยการประชุมของสภารอบนี้เนี่ยมันจะสิ้นสุด ยี่สิบสาม พฤศจิกายน
ครับ
แต่เรามีกฎหมายหลายฉบับมากร่างกฎหมายหลายฉบับมากที่กำลังรอพิจารณาในสภา
ค่ะ
อืม
หลักๆการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับที่มาของสวนะครับไหนเป็นเรื่องของพรบ
อืม
เงินกู้ สองจุดสอง ล้านล้านนะครับคือแล้วแต่จะมีเรื่องของอภิปรายไม่ไว้วางใจอีกนะ
ค่ะ
อืม
คือมันเรื่องมันเยอะไงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเอาจริงขนาดไหนเรื่องนี้
อ่า ก็ต้อง
มันมีเรื่องเร่งด่วนอีกหลายเรื่องไง
ค่ะ ก็ต้องรอดู แล้วคุณประกิตไม่คิดว่านักลงทุนส่วนใหญ่เขาจะเข้าใจการเมืองบ้านเราแล้วชิน ชินแล้วซื้อ
คือไม่รู้จริงๆ
ค่ะ
อืม
อันตรายคือมัน
อ่า
อันตราย
พูดไม่ถูกรอบนี้
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
คือไม่ไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์ขนาดไหนแต่ถ้าที่เห็นสภาพณปัจจุบันก็คืออ่ะอย่างน้อยแรงซื้อใหญ่ไม่เข้ามา
ค่ะ
ครับ
เพราะเขาก็ไม่มั่นใจอ่ะเขาก็อยู่เฉยๆกลายว่าบ้านเราเคลื่อนเคลื่อนที่กันเองถ้ามีข่าวอะไรเข้ามาปุ๊บเราก็ตุ้มเราก็ตกใจขายทีนึง
เออแล้วมูลค่า
เออ
ซื้อ
การซื้อขายในการชุมนุมครั้งก่อนเนี่ยในช่วงที่พอที่จะมีกระแสข่าว
โอ้ยเป็นเหมือนกันเลย
ค่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้เลยไหมฮะ
เป็นเหมือนกันเลยใช่วอลุ่มน้อยเบาบาง
เบาบาง อ๋อ
เบาบางช่วงนี้ก็เบาบาง
ไม่มีใครกล้าซื้อ ไม่มีใครกล้าซื้อรอขายอย่างเดียว
ค่ะ อ่า เวลาจำกัดนะคะ สุดท้ายอยากให้คุณประกิตแนะนำนักลงทุนหน่อยดีกว่า ช่วงนี้ทำยังไงดี
ซื้อหุ้นเพิ่มไหมคงไม่ซื้อละ
ไม่ซื้อแล้ว
ครับ หยุดไว้ก่อน
คนมีอยู่
ใช่คนมีอยู่ก็ต้องดูว่ามีอะไร
ค่ะ
ถ้ามีกลุ่มท่องเที่ยวผมก็ก่อนหน้านี้เรามองว่าไตรมาสสี่เป็น super high season จะช่วยเราได้
high season อืม
ค่ะ ตอนนี้
ตอนนี้
มองกลับแล้ว
มองกลับเราสังเกตได้นะไอ้ตัวเทพของผมเอราวัณเนี่ย
อืม
อืม
โอ้โห ซึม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 อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องพักลบเรื่องกลุ่มท่องเที่ยวไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้าจะเลือกอะไรก็คงต้องเป็นเลือกพวกที่มีธีมเฉพาะด้านเด่นๆทีวีดิจิตอลเราอาจ
ครับอย่างเช่น
อืม
จะเลือกได้เพราะมันมีการประมูลแน่นอนนะครับเดี๋ยวก็มีการประมูลแน่อ่ะก็อาจจะเอา
อืมอืม
บี อี ซี อาร์ เอส
ค่ะ
อะไรไปก็ว่ากันไป
อืม
ลองลงมาก็จะเป็นพวกขายสินทรัพย์เข้ากอง property fund ไอ้พวกนี้รายได้
ค่ะ
ครับ
เข้าแน่
อ่า
อ่าฮะ
หรือพวกอสังหาริมทรัพย์ที่จะมีการโอนแน่ๆนะ
ค่ะ
อืม
ครับอย่างนี้เป็นต้น
แต่จังหวะการซื้อนี่รอดูเซ็ตก่อนนะ
อืม
ก็พูดไม่ถูกพูดจริงๆแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าสังเกต
ค่ะ
เอาไหนๆพูดถึงเรื่องสถิติถ้าเวลาวันไหนที่ผมมารายการนี้วันอังคาร
ครับ
หุ้นขึ้นตอนบ่ายต่อนะ
อืม
เหรอคะ
แล้วก็ต่อเนื่อง
อันนี้เป็นไสยศาสตร์หรือเปล่าคะ
อ่า
ต่อเนื่องวันพุธนะ
น่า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 
ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าสังเกตนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากเล่น trading ระยะสั้นก็อาจจะไปซื้อก็ได้
อ่าอ่า
อ่า
มันเป็นเรื่องไสยศาสตร์
ครับครับ
ค่ะค่ะอ่ะ
อืมประมาณนั้น
เราลุ้นกันแล้วกันว่าช่วงบ่ายจะปรับเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าคุณประกิตมาทุกวันอังคาร
ใช่โดยโดยปกติหุ้นก็จะขึ้นตอนบ่ายแล้วก็ขึ้นต่อวันพุธประมาณ
ค่ะ
อันนี้
ค่ะ
นั้น
เป็นปัจจัยหนึ่งเลยเหรอ
คือตอนนี้ไม่รู้จะพึ่งพาอะไรแล้วชีวิตมันมืดรอบด้านเจอการเมืองแล้วผมแบบเบื่อจริงๆนะผมเบื่อหน่ายมากเบื่อ
อืมอืม
ค่ะ
มากเบื่อเบื่อ
อ่ะ ไม่เป็นไรการเมืองจะยังอยู่คู่กับสังคมไทยไปอีกพักหนึ่งนะคะ
ครับ
ยังไงปรับกลยุทธ์การลงทุนกันไปนะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณประกิตสิริวัฒนเกตุจากบล.เอเชียพลัสค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาดูธุรกิจที่น่าสนใจใน เอส บี คิดและคิดใหญ่ครับ